คุณมาลี ปัญญเจเร คุณณัฐพงษ์ วรชาติ เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน คุณรุ่งนภา แซ่นา แม่ชีกาญจนา เกณฑ์กล้า คุณระมน ฉัตรถวัลย์นะครับ อนุโมทนาบุญเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน คุณสยา ธนสิทธิวงศ์ คุณรุจาภา เทียนทเนศ คุณวรานิช สุภเศรษฐ์ คุณวิภาดา ตั้งมหาเมฆ กับเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน คุณอนัญญา วุฒิการกำจร คุณสมจิต แซ่เฮง คุณสมพิษ แซ่เฮง คุณสุดา กรมมณีแสง ครับ เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน อนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงไปยังนะครับ ต้นทานบุญคุณแม่ชีภาวนา วุฒิการกำจร นายกิตติภูมิ วรฉัตร นางณัฐอร วรฉัตร นายยศวัฒน์ ปริวัติชัยสาร นางกมลรัตน์ ปริวัติชัยสาร พร้อมคณะ คุณพ่อนิกร ใจธรรม จากจังหวัดร้อยเอ็ด คุณแม่พัวเหล่าซื่อนะครับ อนุโมทนาบุญคุณอรุพร เลิศพิชยะนะครับ เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน อนุโมทนาบุญคุณแม่เหรียญโสดา เจ้าภาพผ้าสบงบริวารกฐิน อนุโมทนาสาธุบุญคณะเจ้าภาพโรงทาน ที่ประกอบไปด้วยร้านมนต์สีไทย สี่แยกอีเซนะครับ ขอบคุณอนุโมทนาบุญเจ้าภาพโรงทานจากเฮียใหญ่นะครับ เจ๊ทิพย์จากจังหวัดศรีสะเกษ กับร้านมกราการยางจังหวัดศรีสะเกษครับ ใกล้สี่แยกโรงไอติมนะครับ อนุโมทนาบุญร้านจิตรยาการพิมพ์นะครับ เจ้าภาพโรงทาน
บุญโญนะครับ วัดป่าน้อยดงเมือง ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ
อนุโมทนาบุญไปยังคณะศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์กมลนะครับ จากวัดป่าเขาน้อยนะครับ ตำบลภูเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โดยการนำของคุณอรไทย ผักเพียง ครับ คณะศิษยานุศิษย์
ครับผม ครับผม
นะครับ